Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
มลนพดารา ปิยธิดา วรมุกสิกอ ธิดาสาวคนเดียวของมรวรรณภัทรพีศิวาวงศ์ นิรุตศิริจรรยา ลักลอบมีความสัมพันธ์กับชายหนุ่มต่ำสักจนตั้งครรภ์ เธอถูกนภัสรพีส่งตัวไปอยู่เชียงใหม่เพื่อให้พ้นจากเสียงครหา แต่โชคร้ายในคืนที่นพดาราคลอดลูกเกิดไฟไหม้ที่โรงพยาบาล ลูกสาวของเธอหายสาบสูญไปนพดาราล้มป่วยลงด้วยความตรอมใจตั้งแต่บัดนั้น สิบแปด ปีต่อมานพดาราอาการทรุดหนักนภัสรพีสงสารลูกจึงให้ปราบ ทนงศักดิ์สุภการ ทนายคนสนิทไปหาเด็กหญิงกำพร้ามาอุปโลกเป็นลูกสาวของนพดารา โดยเธอบอกว่าได้ให้ล็อกเก็ตประจำตระกูลและแหวนเพชรรูปดาวติดตัวลูกไว้ด้วย นภัสรพีจึงสั่งทำล็อกเก็ตอันใหม่ให้ปราบนำติดตัวไปที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าในเชียงใหม่ ปราบได้พบกับกอย่า เชอเบลลัลลลินเตจะสาเวชเด็กสาวที่มีทั้งล็อกเก็ตและแหวนรูปดาว คุณแม่ยุพา สุการดาบุญยธรรมิก บอกว่าพบกอย่าถูกทิ้งไว้หน้าโบสถ์เมื่อ สิบแปด ปีก่อนพร้อมของสองสิ่งนี้ปราบจึงบอกความจริงกับกอย่าว่าเธอคือทายาทของตระกูลศิวาวงศ์อันมั่งคั่ง กอย่าเดินทางกลับไปกรุงเทพมหานครพร้อมคุณแม่ยุพาและปราบโดยมีพอเยีย โมมนชนกแสงฉายเพียงเพ็ญ เพื่อนเด็กกำพร้าที่มีนิสัยทะเยอทะยานขอติดรถไปด้วย แต่ระหว่างทางรถเกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำ พอเยียฟื้นขึ้นมาเห็นปราบกับคุณแม่ยุพาเสียชีวิต ส่วนกอย่าบาดเจ็บสาหัสด้วยความโลภพอเยียจึงเอาไม้ฟาดกอย่าจนคิดว่าตายแล้ว จึงเอาล็อกเก็ตไปแสดงตัวกับนพดาราอ้างว่าตนคือลูกสาวนพดาราดีใจมากมีเพียงมรวรรณภาจรี สุภาพรคำนวณศิลป์ น้องสาวของนภัสรพีและแม่ชื่น พิสมัยวิไลศักดิ์ พี่เลี้ยงของนพดาราที่ไม่ไว้ใจพอเยีย ฝ่ายกอย่าถูกช่วยชีวิตโดยอิศร ตูมตามยุทธนาเปื้องกลาง หนุ่มอารมณ์ร้อนที่เคยทะเลาะกับเธอตอนอยู่ที่เชียงใหม่ เมื่อกอย่าฟื้นขึ้นมาความจำเสื่อม อิศรจึงหลอกกอย่าว่าเธอคือคนรักของเขา โดยมีสุบัน จูเนียร์กรวิทย์สูงกิจบูลย์ และหมอวิชาญ เก่งวายโยอัศวรุ่งเรือง เพื่อนรักให้ความร่วมมืออิศรพากอย่าไปอยู่ที่บ้านเพื่อประชด อัด ศตวรรษดุลยวิจิตร พ่อของเขาที่เอาสกุณา ปนัดดาวงผู้ดี เมียน้อยที่เขาเกลียดชังเข้ามาอยู่ด้วย ในขณะเดียวกันชิษณุพงศ์ สิงโตธนณัฐ รวงงาม ลูกของเจ้าแสงโชติ ภุชงค์โยธาพิทักษ์ และเจ้ามลุลี ภัทราธิวานนท์ คหบดีชาวเชียงใหม่ก็กำลังตามหาตัวกอหญ้า เพราะกอหญ้าคือคนที่คอยดูแลตนตอนที่ประสบอุบัติเหตุจนตาบอดชั่วคราว ทำให้เขาหลงรักกอหญ้าทั้งๆที่ไม่เคยเห็นหน้าเมื่อชิษณุพงศ์ผ่าตัดตาจนมองเห็นอีกครั้ง จึงออกตามหากอหญ้าโดยมีแตง หทัยภัทรสมัทวิทยาเวช หลานสาวจอมซนของลุงเติม ประสาททองอร่าม คนสนิทของตนเป็นผู้ช่วย ในงานเลี้ยงเปิดตัวพอเยศิวาวงศ์ทายาทคนใหม่ของวังศิวาลัยอิศรที่เป็นเพื่อนบ้านพากอหญ้าไปร่วมงานด้วย ส่วนชิษณุพงศ์ก็ไปในฐานะญาติสนิท พอเยเห็นกอหญ้าก็ตกใจแทบสิ้นสติ เช่นเดียวกับชิษณุพงศ์ที่จำเสียงทั้งกอหญ้าและพอเยได้ แต่ทั้งสองต่างอ้างว่าจำเขาไม่ได้ เขาจึงพยายามสืบหาความจริงอิศรไม่ไว้ใจชิษณุพงศ์จึงคอยขัดขวาง พอเยกลัวว่ากอหญ้าจะกลับมาทวงทุกสิ่งทุกอย่างคืน จึงจ้างให้นพดล กิตติพงษ์ตันติชินานนท์ คู่ขาเก่าช่วยกำจัดกอหญ้าแต่กลับทำให้นภาจอรีจับได้ว่าเธอเป็นทายาทตัวปลอม พอเยียจึงจัดการปิดปากนภาจอรีและแม่ชื่น ชิษณุพงศ์สืบจนรู้ว่ากอหญ้าความจำเสื่อมและพอเยียแอบอ้างเป็นทายาท นภัสรพีเสนอให้เงินกับพอเยียเพื่อให้เรื่องสงบ แต่พอเยียกลับจับตัวกอหญ้าไปแล้วขู่นภัสรพีให้ทำพินัยกรรมยกทุกอย่างให้ตน นภัสรพียอมตกลงแต่ด้วยความหวาดระแวงนพดลกลับฆ่านภัสรพีตาย พอเยียจึงต้องต่อรองกับนพดารานพดาราเสี่ยงชีวิตไปช่วยกอหญ้าจนถูกพอเยียจับตัวไว้หวังจะฆ่าทั้งคู่ อิศรกับชิษณุพงศ์ที่รู้เรื่องจึงรีบตามไปช่วย สุดท้ายแล้วทั้งสองหนุ่มจะช่วยกอหญ้าจากเงื้อมือพอเยียได้หรือไม่ และระหว่างอิศรกับชิษณุพงศ์ใครจะได้หัวใจของกอหญ้าไปครอง ติดตามชมและร่วมลุ้นได้ในละครแผนรักแผนร้าย